มาแล้วจ้าวิธีการทำเตาหมูกระทะตามคำเรียกร้องนะคะ ตัดวงกลมออกเป็น2วงตามขนาดที่เราต้องการนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเตานะคะ อันนี้เรากำลังจะทำลิ้นเตาเป็น4อัน แต่จะเสริมเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะคะ เวลาเราวางกระทะ อยู่บนนะคะ อันนี้จะใช้ปืนกาวติด ติดเสร็จแล้วเราก็ใช้กระดาษลังเศษมันนะคะ ติดเข้าไป แล้วก็ใช้มีดหรือกรรไกรตัดให้มันโค้งมนนะคะ อันนี้จะเป็น4อัน อันนี้เพื่อนๆต้องหมุนก่อนนะคะ ต้องหมุนม้วนกระดาษให้อ่อนตัวนะคะ เพื่อที่จะเวลาเราติดแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราโค้งมนไปได้ง่าย อันนี้จะติดใช้เวลานานมาก แล้วก็ ต้องใจเย็นๆนะคะ อันนี้ติดไปทีละนิด เสร็จแล้วก็จับให้มันแน่น แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้ก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย โดยการใช้ปืนกาวนะคะ เพื่อมาติดให้มันแน่น ต่อไปจะเป็นการทำเตาหมูกระทะนะคะ ตัดวงกลมออกเป็น2วงเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เตาจะเป็นขนาดวงกลมจะขนาดใหญ่กว่า เพื่อที่จะไปวางบนเตาได้นะคะ แล้วก็ตัดให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเส้น โดยใช้คัตเตอร์กรีด แต่ไม่ให้ไปถึงตรงกลางนะคะ ก็กะขนาดเอา เสร็จแล้วก็ใช้ปืนกาวติด ให้มันเหมือนถ้วย เสร็จแล้วก็มาติดอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆติดไป นี่ไม่ได้อัดเป็นวิดีโอนะคะ อัดแล้วมันกดไม่ติด อันนี้จะใช้ปืนกาวนะคะ วิธีการทำ อันนี้จะเป็น หูของหม้อหมูกระทะนะคะ จะใช้อย่างละ2เพื่อที่จะให้มันเกิดความแข็งแรง คงทนมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ใช้ปืนกาวติดละติดตัวกระทะกับฐานนะคะ ฐานของน้ำซุป นี่ก็ใช้ปืนกาวติดไปเรื่อยๆเพื่อความแข็งแรง ต่อไปนะคะจะเป็นการทำขอบของเตาหมูกระทะนะคะ โดยใช้ปืนกาวเหมือนเดิมค่ะ ปืนกาวยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆ ค่อยๆยิงเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เพื่อนๆก็หมุนไปเรื่อยๆให้มันครบนะคะ ก็ติดไป จากนี้ก็ทาสีเทาเลยค่ะ หรือสีเงินก็ได้ ทาให้ทั่วๆเลย เราก็จะทาตัวเตาด้วยนะคะ ตรงลิ้นเตาเราจะใช้สีน้ำตาลนะคะ อันนี้กำลังทำฐานนะคะ โดยใช้เศษของลังกระดาษที่เราตัดเศษเหลือๆนั่นแหละค่ะ มาม้วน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  เสร็จแล้วก็ใช้ปืนกาวยิง แล้วก็เอาสีดำทาก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยสีแดงหรือสีส้มก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ฐานปลอมที่เราทำขึ้นนะคะ ติดยึดแน่นเลยนะคะ โดยใช้ปืนกาวติดไปเลยวางไปเลยทั้ง เสร็จแล้วจ้า เตาหมูกระทะของเรา